สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพา ทุกๆคนนะคะมา ปลูกหอมนะคะจาก1หัวให้ได้หลายต้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็
อย่างนี้เหรอ
นำต้นหอมนะคะที่เราซื้อมาจากตลาดมาตัดก้นก่อนน้องออมตัดก้นเลยค่ะค่อยๆตัดนะคะ ค่อยตัดนะหมุน นะคะ
โอเค
ตัดก้นอีก
ต่อไปน้องขวัญ
ทีนี้ก็ หันส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ
อุ้ยมันตัดไม่ได้อะ
ต้องให้ตรงๆสิคะ
โอเค
มาตัดแบบนี้เนาะนะคะ
ต่อไปน้องขวัญบ้าง
ส่วนนี้นะคะสามารถนำไปทำอาหารได้นะคะ
โอเคค่ะทีนี้ส่วนที่เป็นส่วน อะไรคะ ส่วนด้านล่างที่ติดรากเราก็มาแบ่งเลยค่ะ แบ่งผ่าซี่เลยค่ะให้ได้เป็นชิ้นๆ เราอยากได้กี่ต้นนะคะแบ่งครึ่งเลยค่ะพี่ออม
เรานะคะอยากได้8ต้น
จะหั่นหรือว่าเป็นลูกทรงแบบนี้แม่อันนี้ทำอะไรเนี่ยขอ
โอเค
ฉีก
หั่นนะคะ
แบบนี้แม่ต้องขอทำ
ก็อย่าง
หั่
แบบนี้
นี้นะ
นอีกนะคะ
ได้ไหม
อันนี้มากเลยจ้ะ
หลังจากนั้นนะคะเราจะเอาด้านก้นที่เป็นด้านติดรากเอาลงดินนะคะ เอาลงดินเลยค่ะพี่ออม นะคะแล้วก็หยอดลงไปแล้วก็ เอาใส่ดินไม่ต้องมิดนะคะเอาให้โผล่เหนือดินประมาณนี้นะคะเอาด้านนี้ด้วยค่ะ
ขายถึงออกนะ
โอเค โอเคทางนี้ด้วยค่ะ ปลูกลงไปเลยนะคะ ด้านนี้ด้วยค่ะ โอเค นะคะวันนี้วันที่1นะคะผ่านไปนะคะเริ่มเห็นยอดมาแล้วนะคะยอดของต้นหอมที่เราได้เพาะไว้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเริ่มเห็นยอดโผล่มาเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะผ่านไปแค่คืนเดียว ค่ะสำหรับวันนี้วันที่3แล้วนะคะจะเริ่มเห็นงอกมาให้เห็นแล้วนะคะ เริ่มงอกมาแล้วนะคะกระถางนี้ก็เริ่มงอกเหมือนกันนะคะ เริ่มงอกมาแล้วนะคะอันนี้ยังไม่งอก นะคะ อันนี้ครบ7วันแล้วนะคะบางต้นก็สูงบางต้นก็เพิ่งโผล่ยอดออกมาเขียวๆแบบนี้ก็มีนะคะ บางอันก็ถูกหอยทากกินไปแล้วก็มีนะคะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะอันนี้ก็7วันนะคะโผล่มาทุกหัวเลยนะคะส่วนตัวนี้ข้างในโดนหอยทากเจาะไปนะคะ
Dở hơi.